อีกหนึ่งจานอร่อยนะคะ จากกระพงแดงของเรานะคะ เราจะทำเป็นปลาทอดสามรสแล้วก็กายะจะเป็นคนทำให้ชิมเนาะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
จริงๆกายะอยู่ข้างบ้านเราก็ชวนมาทำกับข้าวด้วยเนาะ <laughs> แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นปลาทอดสามรสนะคะ กระทะกับปลามันดูเออ
เนาะ
<laughs> คือปลามันใหญ่แต่ว่ากระทะก็ใหญ่สุดแค่นี้แล้วเออ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลาทอดนะคะ แน่นอนว่ามันต้องใช้น้ำมันเยอะแล้วก็ใช้เวลานานในการทอดเนาะ
น้ำมันเยอะค่ะ ใช่ค่ะ
ปกติเวลาทำกับข้าวที่เป็นเมนูทอดจะใช้น้ำมันอะไรคะ
น้ำมันปาล์ม มัน มันทำให้ปลามันกรอบกว่า อาหารน่ะมันจะกรอบ
นอกจากจะกรอบแล้วนะคะ ต้องบอกว่าน้ำมันปาล์มเองก็มีคุณสมบัติในเรื่องของการทนความร้อนได้ดี แล้วก็ไม่มีกลิ่นหืนด้วยนะคะ ปลาต้องเคล้าเกลือมาจ้ะ
ใส่นิดหน่อยก็ได้ค่ะ
นิดนึงเคล้าเกลือนิดนึงเนาะโอเคงั้นหนูหนูหนูเคล้าเลยนะ
ได้ค่ะ
มันเป็นปลาที่หนังหนาเนาะทอดแล้วมันน่าจะอร่อยเนาะหนูว่า
ใช่
ประมาณนี้พอเนาะ
ได้
ลงไป แล้วแบบโอ้โหตัวใหญ่สะใจมาก ระหว่างที่เรารอให้น้ำมันร้อนนะคะ ดูเครื่องกันก่อน เครื่องสามรสของเราจะมีพริก มีกระเทียม มีรากผักชี ส่วนสามรสก็จะมีเปรี้ยว มีเค็ม มีหวานถูกไหมคะ
หวานค่ะ
ซึ่งก็จะมีทั้งเกลือน้ำปลา แล้วก็น้ำตาล แล้วก็มะขามเปียก
มะขามเปียก
เดี๋ยวจ้าจะเริ่มตำเครื่องสามรสนะคะ
ค่ะ
ได้เลยนะคะจะ
ใส่พริกลงไปนะ
อ่าเราจะโขลกพริก คือพริกกับกระเทียมเราล้างเรียบร้อยเนาะ
ค่ะใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ
ครับผม
ตัวเอง รากให้เขาหน่อย
<laughs> ปั๊บไปเลยค่ะ รากผักชีอ่าน้ำมันเราร้อนแล้วนะคะ
ลูกทุ่งมาก
ไปจ้า โอ
ว้าว
้
สวยมาก
สวยงาม
เดี๋ยวก็จะเติมน้ำตาล แล้วก็เติมน้ำมะขามเปียกนะคะ เติมในนี้เลย
เหรอ
เราทำให้มัน
เราไม่ได้ปรุงในกระทะเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราทำให้มันเป็นน้ำจิ้มอะ
อืมแล้วค่อยเอาลงไปผัด
ใช่ค่ะ
ใช้น้ำตาลทรายนะคะ
ค่ะ ใส่หมดเลย
โอ้ใส่หมดเลย เพราะว่าปลาเราตัวใหญ่นะจริงน้ำปลานะคะ
ใช่
น้ำมะขามเปียกนะคะ
อืม
มาแบบข้นๆเลยโอ้ยน่ากินมากดูดิ นี่แค่ข้างเดียวนะเนี่ย
อืม ใช่ สวยเหมือนคนทอดเลย
อุ้ยโอ้ยหางบิด <laughs> โอ้ยดูดูดูกรอบมาก
หลังจากนั้นเราจะมาทำน้ำราดปลาสามรสนะคะ
ค่ะ
ใส่ลงไปเลย ใช้น้ำมันที่เหลือจากทอดเมื่อกี้ค่ะ ขอน้ำหน่อยสิ
เป็นเหมือน น้ำมันพอแบบติดกระทะนิดหน่อยนะคะ
เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ พอขลุกขลิก
ประมาณนี้
โอเค
พอไหมคะเห็นไหม
ได้ได้
โหฉุนมาก
ความเผ็ดมา เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อืม
ปลากระพงแดงทอดสามรสนะคะ ทอดปลากรอบๆเลยแล้วก็ผัดตัวน้ำสามรสราดลงไปบนปลาที่เราทอดเอาไว้ก็เสร็จเรียบร้อย ปลาทอด กายะนี่เออกายะนี่คือผัดนี่แบบ ฉุนไปสามบ้านแปดบ้าน อร่อยมาก ไม่มากก็ยาก เปรี้ยวหวานเค็ม เผ็ด อร่อยเลย แล้วก็ปลากระพงคือแบบเราทอดนี่คือไม่อมน้ำมันเลยนะคะ ข้างนอกมันยังมีความแบบ กรอบๆนิดๆแต่เนื้อข้างในยังนุ่มอยู่ อร่อยมากๆ อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ